สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาสอนวิธีนะคะในการเชื่อมกล้อง KURIA Easy นะคะ ทุกๆรุ่นที่เป็นกล้อง Wi-Fi นั้น ถ้าเราไม่มีเราเตอร์ เราสามารถเชื่อมได้ กับมือถืออีกเครื่องหนึ่งหรือเชื่อมกับ Wi-Fi Hotspot ที่เป็นแบบใส่ซิมนะคะ ก็คือในการใช้เน็ตจากมือถือแทนที่เป็นจากเราเตอร์ เป็นจากไฟเบอร์นะคะ สามารถใช้วิธีนี้ได้ ก่อนอื่นเราก็ทำเหมือนกับตัวเครื่องนี้เป็นเราเตอร์ ซึ่งก็เหมือนเดิมนะคะ มือถือหรือแท็บเล็ตอีกเครื่องหนึ่งนั้น ต้องมาเชื่อมกับตัวเราเตอร์ หรือตัวที่จะปล่อย Wi-Fi Hotspot ตัวนี้ เปิด Wi-Fi Hotspot ก่อนนะ หลายคนอาจจะไม่รู้ว่า Wi-Fi Hotspot นั้นอยู่ในเมนูของ Setting Connection นะคะ แล้วก็เข้าไปที่Mobile Hotspot และหลายคนก็ไม่รู้เนี่ยค่ะ ไป Open ว่ามันสามารถที่จะตั้งรหัสผ่านได้ สมมุติคุณอยากตั้งรหัสผ่านให้ง่ายๆ ไม่ต้องกลัวนะคะ ว่าใครจะมาใช้ Wi-Fi Hotspot ของคุณ เพราะว่าเขาต้องอยู่ใกล้ๆเพียงพอ เช่นเดียวกับกล้องเช่นเดียวกัน ถ้าคุณจะใช้กล้องนะคะ เพื่อ Online แล้วก็ดูในมือถืออีกเครื่องหนึ่ง ตัวมือถือเครื่องนี้ที่แทนเราเตอร์ มันต้องอยู่คู่กับกล้อง เราเปิดแล้วนะคะ Wi-Fi Hotspot เครื่องที่เราจะทำการเซตค่ะ เราก็ต้องมาเชื่อมกับตัว Hotspot ตัวนี้ เปิด Hotspot หน้า Hotspot ทิ้งเอาไว้ ไปที่ Wi-Fi เหมือนเชื่อมเราเตอร์เลยนะคะ เปิด Wi-Fi แล้วก็ ไปหาชื่อ Connect นะคะ ใส่รหัสผ่าน ก็คือรหัสที่ตั้งตรง Password นั่นเอง เมื่อมันเชื่อมเสร็จเรียบร้อยนะ ตอนนี้เชื่อมเรียบร้อยแล้ว จะมีขีดถูกข้างหน้า อันดับต่อไปค่ะ เราก็จะไปที่ตัวแอปพลิเคชันของกล้องนะคะ iCSEE Pro ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาที่แอปพลิเคชันของตัวกล้องนะคะ ก็คือ iCSEE Pro I ตัว C S และก็ W E Pro นะคะ แต่ก่อนจะทำการเซตทั้งหลายแหละ เราต้องรีเซ็ตกล้องก่อนนะ ถ้าเป็นกล้อง KURIA EZY1 ผลักหัวขึ้นค่ะ มันจะมีรูเล็กๆอยู่ข้างๆที่ใส่การ์ด มันจะมีเข็มมาให้นะคะ กดเข้าไป รอจนกว่ามันจะพูด พูดหรือยัง จริงๆมันมีเข็มให้นะคะสำหรับรีเซ็ตใน
Restart factory settings.
กล่องแต่ว่า
Please don't power off.
หายไปนะคะ สามารถใช้อย่างอื่นแทนได้นะคะ อย่างอันนี้พูดละเรียบร้อยปล่อยได้นะคะ แล้วก็รอให้มันรีเซ็ต เข็มเนี่ยใช้อันนี้ได้ ใช้ตัวคลิปหนีบกระดาษนะคะ ง่ายๆเลย ตอนนี้รีเซ็ตเรียบร้อยแล้วนะคะ กล้องพร้อมนะคะ รอให้มันพูดอีกทีนึงนะคะ รีเซ็ตพร้อมแล้ว ตอนนี้มันรีสตาร์ตตัวเอง เราก็สามารถที่จะเชื่อมต่อ แล้วก็ตอนนี้นะคะ ที่สำคัญที่สุดคือมือถืออีกเครื่องนะคะ ก็เชื่อมกับตัว Hotspot ที่แทนเราเตอร์เรียบร้อยแล้ว รอ Connect อย่างเดียวค่ะ แป๊บเดียว
System starting up. Wait to be configured.
ตอนนี้พร้อมแล้วนะคะ ตัวกล้อง กดบวกค่ะ เข้าแอปพลิเคชันแล้วลงทะเบียนเรียบร้อย อย่าลืมลงทะเบียนด้วยนะ กดบวกไปที่เมนูแรกค่ะ Set up my device to Wi-Fi แล้วก็มันจะบอกว่าเรากดนะคะ Connect เนี่ยที่ 5G หรือเปล่าให้เป็น 2.4 แต่คลื่น Wi-Fi ของตัว Hotspot นั้นมันเป็นคลื่นโดย Basic พื้นฐานอยู่แล้วใช้ได้ค่ะ กด next นะคะ ใส่รหัสผ่านค่ะของตัว Hotspot นะคะ ถ้ามันยังไม่มีเอาไว้ อันนี้พอดีมันจำได้แล้วนะคะ ใส่รหัสผ่านแล้วก็กด continue อันนี้รออย่างเดียวเลยค่ะ
Connecting. Please wait.
Connect แล้วนะคะ แต่ยังไม่สำเร็จ ให้มันจอยกันก่อนนะคะ ให้มันคุยกันก่อนแป๊บหนึ่ง ขั้นตอนนี้จะรอไม่นานนะคะ
Connect to router successfully.
ถ้าทำถูกต้องแล้วนะคะ Success แล้วเรียบร้อย กล้องมาแล้วค่ะ ถัดไปค่ะ ตามขั้นตอนเลยสำหรับการ Connect กล้องเสร็จเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมคะ เหมือนตัวที่ Wi-Fi router เลยไม่ยาก อันนี้ตั้งรหัสผ่าน อย่าลืมนะคะ พอเซตง่ายอย่างนี้คุณต้องตั้งรหัสผ่านค่ะ สมมติตั้งง่ายๆก็ได้นะคะ 1 2 3 4 เนาะ ตั้งไปก่อน ตั้งเรียบร้อยนะคะ Confirm มาตั้งชื่อค่ะ สมมติตั้งเป็นอะไรดีเอ่ย ตั้งเป็น KURIA นะคะ ชื่อนั้นแล้วแต่จะตั้งค่ะ ไม่สำคัญนะคะ รหัสผ่าน2บรรทัดนั้นสำคัญมาก เพราะว่าเราจะต้องให้รหัสผ่านกับคนที่จะเชื่อมต่อในคนถัดไปนะคะ อันนี้ก็กดเซฟค่ะ เสร็จขั้นตอนเรียบร้อย ตอนนี้กล้องของคุณก็อ่อนแล้ว มาทดสอบกันหน่อยนะคะ เห็นไหมคะ กล้อง on เรียบร้อยแล้วนะคะ วิธีทดสอบอีกอย่างหนึ่งนะคะ ปิดแอปพลิเคชัน ปิด Wi-Fi คือตอนนี้ค่ะ วิธีทดสอบที่แท้จริงนั้นเราต้องไปปิด Wi-Fi ถามว่าทำไมนะคะ ก็คือกรณีถ้าสมมติว่าเราอยู่ภายนอก ไม่ว่าเราจะเซตด้วยวิธีการที่เชื่อมต่อกับเราเตอร์หรือเชื่อมต่อกับ hotspot แบบนี้ ถ้าเราอยู่ออกไปข้างนอกนะคะ เราไม่ต้องรอออกไปข้างนอกเราค่อย test กล้อง เราสามารถ test กล้องก่อนออกจากบ้าน หรือว่าถ้าเกิดสมมุติเราจะต้องเป็นวันหยุดยาวๆนะคะ จะไม่มีคนอยู่บ้าน แล้วเราอยากให้กล้องนั้นช่วยดูแลบ้านให้เรา เราสามารถ test ก่อนออกจากบ้านก่อนเดินทางไกลนะคะ ด้วยการที่ปิด Wi-Fi ทำเหมือนเราเนี่ยค่ะ Connect 4G 5G ภายนอกนะคะ แล้วก็มา test กล้องดูอีกทีนึง ว่ากล้องนั้นยังออนไลน์อยู่ไหม ดึงลงมานะคะ reboot เพื่อเป็นการเร่งกล้องออนไลน์นะคะ ปกติดีอยู่เลย ตอนนี้เราเกาะที่ 4G แล้ว เป็นปกติภาพมานะคะ สามารถดูสดดูย้อนหลังได้เลยนะคะ การแจ้งเตือนต่างๆ เช่นเดียวกันก็จะมานะคะ ข้อดีของการใช้นะคะWi-Fi Hotspot แทนเราเตอร์นะคะ ก็คือ เราสามารถออนไลน์กล้อง แต่ก็จะมีข้อหนึ่งก็คือที่ต้องระวัง ถ้ามือถือแบตหมด กล้องก็จะ disconnect แต่ถ้ามือถือเรากลับมาชาร์จแบต ก็จะกลับมาดูได้เหมือนเดิมนะคะ มันจะเชื่อมต่อโดยอัตโนมัติ ผูกแล้วผูกเลยค่ะ เป็นแฟนแล้วเป็นแฟนเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถที่จะใช้มือถืออีกเครื่องหนึ่ง หรือถ้าไม่อยากเสียมือถืออีกเครื่องหนึ่งก็ไปซื้อที่เป็น Wi-Fi Hotspot ก็ได้ค่ะ หรือเราเตอร์ใส่ซิม เพราะบางสถานที่นั้นเข้าใจนะคะ ไม่มีเน็ตที่จะเข้าถึงนะคะ สามารถที่จะใช้แบบนี้ได้ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวคราวหน้านะคะ จะมี ในการเชื่อมต่อกล้องนะคะ แบบที่ไม่มีเน็ตเลย แต่อันนั้นมีข้อจำกัดค่ะ การเชื่อมต่อกล้องแบบมีเน็ตก็คือเอามือถือไปเชื่อมต่อกับกล้อง แต่คุณต้องอยู่ในรัศมีของกล้องระยะประมาณไม่เกิน 20 เมตร โดยประมาณนะคะ ซึ่งอันนั้นสามารถที่จะใช้ในการที่จะ control ดูภาพกล้องได้ ดูย้อนหลังได้ แต่คุณต้องกลับไปที่บ้านในที่ที่ติดกล้องเพื่อที่จะดูภาพต่างๆ แล้วก็ตั้งค่า setting ต่างๆ แต่บางทีจำเป็นถ้าต้องใช้เดี๋ยวคราวหน้ามาติดตามชมกันนะคะ วันนี้นะคะ ฝากกด Subscribe นะคะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ และเราก็จะมานำเสนอเทคโนโลยีใหม่ๆนะคะ ของ KURIA ที่ทำให้คุณได้ใช้งานที่ง่าย easy จริงๆค่ะ ขอบคุณค่ะ